สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ เจนจะมาทำเมนูไก่ต้มน้ำปลา เป็นไก่ต้มน้ำปลาแหละเนาะ แต่ว่าสูตรวิธีการนะคะ เดี๋ยวเจนอะ จะใส่ ไก่ลงไปก่อนเลย ปกติเขาจะใช้ไก่ที่มันติดอันนี้ใช่ไหมเพื่อนๆ น่องไก่ที่ติดสะโพกใช่ไหมคะ แต่ว่าหมด เราก็เลยใช้เป็นนี่แทนเลยค่ะ นี่ ใช้เป็น น่องไก่แล้วก็ ปีก แต่ว่าในส่วนของปีกกับน่องไก่เนี่ย เจนล้างน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือคือล้างแป๊บเดียวอย่าล้างนานนะ เพราะว่าเดี๋ยวไก่เขาจะดูดเกลือแล้วมันจะทำให้ไก่เค็มค่ะ เจนก็จะบั้ง ใช่ไหมคะ ล้างเกลือ ล้างด้วยเกลือเนี่ยก็คือคลุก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 แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกสองรอบค่ะ ล้างให้สะอาดเลย เจนจะบั้งข้างในเขา แล้วเจนก็จะบั้งส่วนนี้ของเขาด้วย ให้มันเป็นสองขีดแบบนี้ทุกอันเลย ส่วนเนี้ยเจนก็จะบั้งข้างในค่ะ นี่ บั้งข้างใน เพื่อที่ว่าเวลาที่เขาตุ๋นเนี้ย จะได้ซึมเข้าไปเนื้อข้างใน เนี่ย ก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไป จะประมาณนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้ว ก็จะใส่ กระเทียม อันนี้จะเป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมรากผักชี รากผักชีก็คือจะแบบว่าจะตำแต่ว่าตำไม่ละเอียดมาก เช่นเดียวกันกับกระเทียมนะคะ พริกไทยดำใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ล้างมือสะอาดเรียบร้อยค่ะ ใส่เลยนะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็จะมี อ่า น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วดำ แล้วก็ซีอิ๊วขาว อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่า น้ำความเค็มอะอย่าใส่เยอะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวเกิดมันเค็มขึ้นมาจะแก้ยาก นี่ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ต้องตุ๋นนะคะ ตุ๋นเอาไว้ให้แบบเนื้อเปื่อยเลย เนื้อเปื่อยเวลาเคี้ยวก็จะ นิ่มแล้วก็อร่อย แล้วก็ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำ ใส่น้ำท่วมๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ อืม ประมาณนี้ แล้วก็ตุ๋น ใส่น้ำไปอีกนิดนึง เพราะว่าเราจะตุ๋นนานหน่อยให้เนื้อเขาเปื่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยเปิดแก๊ส ตุ๋นไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ค่อยมาดูเรื่อยๆ ว่าเนื้อเขาเปื่อยไหมหรืออะไรไหม ถ้าไม่เปื่อยเราก็จะ เพิ่มน้ำไหม หรือว่าถ้าเราไม่เพิ่มเนี่ย เขารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกรอบนึงนะคะ นี่ เริ่มเปิดไฟแรงขึ้นนะคะ คอยเช็คคอยดูเรื่อยๆนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตำ ตำน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราตำน้ำจิ้ม ตำกระเทียมก่อนนะคะ ตำกระเทียมก่อน นี่ตำพริกค่ะ ตำให้แหลกเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด เสร็จแล้วใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลปิ๊บ อุ๊ย ลืมใส่นี้ ต้องใส่นี้ด้วยนะคะ มันจะได้เขียวๆ อือหือ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำปลานี่ น้ำปลาสองช้อน สองช้อน อืม เอ๊ะ น้ำปลาสามช้อนค่ะ ก็ อืม อืม แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะ มะนาว อืม แกะแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ จิ้มซีฟู้ดต้องเปรี้ยวหน่อย อืม ตำให้เข้ากันเลยนะคะ อืม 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 สีมาละ สีมาละ อืม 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 แซ่บ นี่ค่ะ พอเราตำได้แล้ว เนี่ยค่ะ โอ้สี อืม สีสดมาก นี่ใส่ไปเลยค่ะ อืม ใส่ไปเลย แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมนี่เจนจะหั่นไว้แบบนี้ด้วยนะ <coughs> เพื่อที่ว่าเวลาที่เราทานเข้าไปใช่ไหมคะ น้ำจิ้มเวลาเราจิ้มเงี้ย มันก็จะมีตัวกระเทียมที่เป็นชิ้นๆด้วย เวลาเคี้ยวกับไก่ที่เราตุ๋นไว้เนี่ย ไก่ต้มน้ำปลาที่ตุ๋นไว้อะ มันก็จะได้ฟีลลิ่งแบบ กรุบกรุบ ฉุนๆของกระเทียม โอ้โห สุดยอด อืม นี่ค่ะ อืม น่ากิน เออ น่ากินนะ นี่ค่ะ กวาดให้หมด อืม อืม นี่ค่ะกระเทียม จะได้ตัวกระเทียมเนี่ย หอม มันจะหอมมาก หอมแบบหอมผักชีอะค่ะ อืม ชิม อืม โอเคเลยอะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ มีกระเทียมแซมกัดกรุบกรุบ อื้อหือ ขึ้นจมูกชื่นใจค่ะ กระเทียม นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะได้น้ำแบบนี้เลย น้ำขลุกขลิก อร่อยมาก นี่ค่ะ น้ำขลุกขลิกค่ะ ลองทำดูกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เมนูง่ายๆ แล้วก็ เอ่อ ใช้ไม่กี่อย่างค่ะ นี่ โอเค ซีฟู้ดแซ่บๆค่ะ นี่ ลองเลยค่ะ ลองทำดูกันนะคะ เดี๋ยวเจนจะตักอันนี้ให้ดูค่ะ มีปีกไก่ด้วย เจนก็เอาปีกไก่ต้มด้วยค่ะ เนี่ย จะได้น้ำแบบนี้เพื่อนๆค่ะ นี่จะเป็นปีกไก่นะ โห ดูสิ เขาเปื่อยมากเลย เดี๋ยวขอช้อนก่อนนะคะ เนี่ย เขาเปื่อยมากเลยอ่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นแล้วก็แบบ โอ้โห เจนจะลองอันนี้ชิ้นนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย ดูดิ อืม ดูสิ เนี่ยชิ้นเนี้ย อืม อืม ดูสิ อืม ชิมนะคะ อืม อร่อยอ่ะ เหมือนเป็นพะโล้อ่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิ ดูชิ้นดิ อืม ปีกไก่ก็อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะทำใส่ก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ได้ค่ะ เนี่ย ทำใส่ก๋วยเตี๋ยวพะโล้ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ เผื่อสูตรเจนจะเป็นอะไรที่ โอเคนะ work เนี่ย คนอื่นเขาจะใช้แบบ ใช้น่องใช่ไหมคะ ใช้น่องติดสะโพก แต่ของเจนจะเป็นปีกกับน่อง โห อร่อยเฉยเลยอ่ะ อืม ชิมนะคะ ชิมนะคะ หืม รสชาติก็คือจะหวานๆ เค็มๆค่ะ แล้วก็นุ่มละมุน ขอตัวไปทานก่อนนะคะ Enjoy eating กันนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ